สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัด ในเรื่องการหาผลลัพธ์ ของ เจ็ดจุดห้า นะครับหาผลลัพธ์ ซึ่งแบบฝึกหัดนี้นะครับเป็นแบบฝึกหัดที่ มีการบวกแล้วก็ลบ ตัวเลขที่มีทศนิยมอยู่ด้วยนะครับ ใน step แรกนะครับคุณครูก็จะขออนุญาตนะครับ ใน step แรกคุณครูก็จะขออนุญาต แสดงให้ดูนะครับ หนึ่งข้อเพื่อเป็นตัวอย่างอันดีนะครับ คุณครูก็จะใช้วิธีการนะครับ บวกกันก่อนแล้วก็ค่อยมาลบนะครับ ในข้อสองก็เช่นกันลบตัวแรกก่อน แล้วก็ลบตัวที่สองนะครับทำทีละส่วนนะครับเพื่อความถูกต้อง ทีนี้ อันนี้ก็คือตั้งนะครับ แล้วก็ตัวเลขบวกด้วย ศูนย์จุดหก นะครับอันนี้ต้องใส่ศูนย์เข้าไปด้วยนะครับโรงเรียนต้องใส่ศูนย์เข้าไปด้วยนะครับ แล้วก็ หลักที่สำคัญก็คือต้องตรงแนวกันนะครับ เลขทศนิยมต้องจุดต้องตรงกันนะครับ เพื่อจะได้ง่ายแล้วเวลาเขียนการบวกทศนิยมเนี่ยตัวเลขควรจะห่างกันสักนิดหนึ่งนะครับ อย่าให้มันติดกันมากนะครับเพราะว่า มันจะได้มีพื้นที่ในการเขียนตัวหนังสือเขียนตัวเลขเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะครับ อันนี้ สามจุดสี่ศูนย์หนึ่ง บวกด้วย ศูนย์จุดหก เราก็ดึงหนึ่งลงมาดึงศูนย์ลงมาแล้วก็สี่กับหกบวกกันก็เป็นสิบนะครับ สิบก็ใส่ศูนย์แล้วก็ทดหนึ่ง ต่อมาสามบวกหนึ่งก็กลายเป็นสี่นะครับเสร็จแล้วเราก็เอามาลบ ลบด้วยตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดแปดเก้าสอง หนึ่งลบสองไม่ได้ก็ยืมมาหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวศูนย์นี้ก็กลายเป็นเก้า ตัวนี้ก็กลายเป็นเก้าตัวสี่โดนยืมเป็นหนึ่ง ก็จะเหลือสามนะครับ แล้วเราคิดทั้งหมดนี้ก่อน แล้วเราค่อยมาบวกหรือมาลบกันนะครับเพื่อความถูกต้องแล้วก็ทำทีละอย่างนะครับ มันจะได้ไม่สับสน ปนเกปนกันนะครับ ทีนี้คุณครูได้อธิบายในข้อหนึ่งจบแล้วนะครับคุณครูขออนุญาตเริ่มทำในข้อสองให้ดูนะครับ เก้า แล้วก็ลบกับนะครับ สี่จุด สามหก นะครับ นักเรียนครับ แต่ว่าการที่มันจะลบกันได้เนี่ย มันมีเลขหลังทศนิยมอยู่นะครับ ตัวนี้ก็ให้ใส่ทศนิยมแล้วก็เติมศูนย์เข้าไปนะครับ เพื่อจะนำมาลบกันให้ได้ คุณครูขอเขียนใหม่นะครับ เนื่องจากว่าตัวเลขมันไม่ห่างกัน มันก็มันก็จะคิดยากนะครับ เดี๋ยวจะดูลองสังเกตดูนะครับ ถ้าเกิดคุณครูเขียนตัวเลขอย่างนี้นะครับ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ สี่จุดสามหก นักเรียนจะสังเกตว่าง่ายไหมครับ ในการที่จะบวกลบนะครับ มันจะง่ายนะครับ เพราะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างขวางนะครับ ยืมมาหนึ่ง ตรงนี้ก็เหลือเก้านะครับ แล้วตรงนี้ก็เหลือแปดนะครับ คิดให้จบเลยนะครับ แล้วก็ทำการลบกันนะครับ สิบลบหกก็เหลือสี่ เก้าลบสามก็เหลือหก แปดลบสี่ก็เหลือสี่นะครับ ทศนิยมก็ตรงกันนะครับ ตรง ตรงกับตัวที่อยู่ด้านบน เสร็จแล้วเราลบตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็มาลบด้วย สองจุดศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ลบด้วย สองจุดศูนย์ห้าหนึ่ง อันนี้หนึ่งมันมาอยู่ตรงที่ร่มท้ายนะครับ ด้านบนเราก็ควรจะเติมศูนย์เข้าไปนะครับ ความหมายมันก็เหมือนกันนะครับ แต่เราจะต้องเติมศูนย์เข้าไปเพื่อให้มันมาลบกับตัวนี้นะครับ เพราะตัวนี้มันมีอยู่ เราต้องเติมศูนย์เข้าไป ศูนย์ ศูนย์ลบหนึ่งไม่ได้ เพราะศูนย์มันน้อยกว่าหนึ่ง ดังนั้นก็ต้องยืมมาหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นสามนะครับ โอเค เราก็ทำตามลำดับนี้ก่อนนะครับ ยืมมาหนึ่ง แล้วตรงนี้ก็กลายเป็นสามนะครับ หนึ่งลบ เอ่อ สิบลบหนึ่งก็เหลือเก้านะครับ สิบลบหนึ่งก็เหลือเก้า สามลบห้าไม่ได้ก็ยืมมาหนึ่ง ตรงยืมจากหกมาหนึ่ง หกก็เหลือแค่ห้านะครับ ดังนั้น สิบสามลบห้าก็เหลือแปด ห้าลบศูนย์ก็ได้ห้านะครับ เอ่อ แล้วก็สี่ลบสองก็ได้สองนะครับ ได้คำตอบแล้วครับ สองจุดห้าแปดเก้า นะครับ ข้อต่อมานะครับ คุณครูขออนุญาตลบของเก่าที่คุณครูได้ทดลองทำก่อนที่จะเข้ามาสอนนักเรียนนะครับ เพื่อจะได้อธิบายให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ นักเรียนครับ อันนี้ก็คือ แปดสิบสี่จุดสาม ลบ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ซึ่งเราก็ต้องการที่จะทำในวงเล็บก่อนให้เรียบร้อยนะครับ แล้วค่อยมาลบออกจากตัวนี้นะครับ โอเค เราเริ่มลบในวงเล็บก่อนนะครับ แปดสิบสี่นะครับ แปดสิบสี่เขียนห่างๆกันหน่อยนะครับ แล้วก็จุดสามนะครับ ลบกับสี่สิบเจ็ดนะครับ จุดเจ็ดห้า มันมีเลขห้าอยู่ มันมีเลขห้าอยู่นะครับเราก็ต้องเติมศูนย์ตรงนี้ด้วยนะครับ แปดสิบสี่จุดสาม กับ แปดสิบสี่จุดสามศูนย์ มีความหมายเหมือนกันนะครับแต่เราเติมเพื่อให้ ลบกับเลขห้าข้างล่างได้นะครับ โอเคนะครับ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ก็ใส่หนึ่งนะครับแล้วตรงนี้ก็เหลือสองนะครับ เหลือสองเสร็จสองก็ลบเจ็ดไม่ได้ ก็ย่องยืมมาหนึ่ง สี่ก็เหลือสาม สามลบเจ็ดไม่ได้ก็ยืมมาหนึ่งนะครับ แปดก็เหลือกลายเป็นเจ็ดนะครับคิดให้จบแบบนี้นะครับแล้วเราก็ทำการลบสิบลบห้าก็เหลือห้า สิบสองลบเจ็ดก็เหลือห้านะครับ แล้วก็สิบสามลบเจ็ดก็เหลือ หกนะครับเจ็ดลบสี่เหลือสาม ได้ ได้ สามสิบหกจุดห้าห้า เสร็จแล้วเราก็ทำการลบตัวสุดท้าย ลบด้วยสิบห้านะครับ จุดศูนย์หกแปด จุดศูนย์หกแปดนะครับมีแปดอยู่ข้างท้ายแต่ข้างบนไม่มีตัวเลขอะไรเราก็เติมศูนย์เข้าไปนะครับความหมายมันจะเหมือนกันแต่ว่ามันจะเอามาลบกับแปดได้นะครับนั่นคือเป้าหมาย ศูนย์ลบแปดไม่ได้ก็ใส่หนึ่งนะครับยืมมาหนึ่ง ห้าก็เหลือสี่ สี่ลบหกไม่ได้ก็ยืมมาหนึ่งก็เป็นสิบสี่นะครับ ก็เหลือสี่นะครับโอเคทีนี้เราก็มาทำการลบกันได้สิบ ลบแปดก็เหลือสอง สิบสี่ลบหกก็เหลือแปดนะครับ แล้วก็สี่ลบศูนย์ก็เหลือศูนย์นะครับ ส่วนข้างหน้านะครับหกลบห้าก็เหลือหนึ่ง สอง สามลบหนึ่งก็เหลือสองคำตอบก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์แปดสอง นะครับ ในข้อที่สี่นะครับเราพิจารณานะครับข้อที่สี่ เราทำตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยเอาตัวเอาตัวนี้มาตั้ง แล้วก็ลบกับสิ่งที่มันมีนะครับ โอเคเราทำตรงนี้ก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งสนใจข้างหน้านะครับ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า กับสิบห้านะครับ จุด ศูนย์ หกแปดนะครับ อันนี้ก็เติมศูนย์เข้าไปนะครับ ศูนย์ลบแปดไม่ได้ใส่สิบเหลือสี่นะครับ สี่ลบหกไม่ได้ยืมมาหนึ่งนะครับ ก็ตรงนี้เจ็ดก็กลายเป็นหกนะครับ โอเคเราลบได้แล้วนะครับ สิบลบแปดเหลือสอง สิบสี่ลบหกเหลือแป ด หกลบ ศูนย์เหลือ เหลือหกนะครับ แล้วก็สี่สิบเจ็ดลบสิบห้าก็เหลือสามสิบสอง นี่คือคำตอบสุดท้ายนะครับนักเรียน คำตอบสุดท้ายแต่ว่า คำตอบจากตรงนี้นะครับนักเรียน เราจะต้องเอา แปดสิบสี่จุดสาม ตั้งนะครับ แปดสิบสี่จุดสาม ตั้งแล้วก็ลบด้วย สามสิบสอง จุดหก แปดสอง นะครับ ลบกัน ทีนี้ข้างบน ตรงนี้ก็ต้องมีศูนย์มีศูนย์ใส่ศูนย์เข้าไปด้วยนะครับเพื่อจะได้ทำการลบกับข้างล่างได้ ยืมมาหนึ่งนะครับเป็นสิบ ตรงนี้ก็เหลือเก้าก็ลบกับแปดได้นะครับตรงนี้ก็เหลือสอง สองลบหกไม่ได้ยืมมาหนึ่งนะครับก็เป็นสิบสองตรงนี้ก็เหลือสามโอเค สามลบสองได้ก็จบแล้วนะครับแล้วเราก็ทำการลบสิบลบสองก็เหลือแปด เก้าลบแปดเหลือหนึ่ง สิบสองลบหกเหลือหก แล้วก็ใส่จุดสามลบสองเหลือหนึ่ง แปดลบสามเหลือห้านะครับจบแล้วนะครับโดยสมบูรณ์นะครับ ทำสองขั้นตอนนะครับขั้นตอนแรกเราทำในวงเล็บก่อนนะครับ แล้วก็เอามาลบกับที่ตัวที่อยู่นอกวงเล็บนะครับ